โยธัมโมโลกนาเทนะนิพพานัตถายะเทสิโต ธัมโมเมวุจจมาโนวะตุยหังปีนยตังมะนัง พระธรรมใดอันพระโลกนาถเจ้าทรงแสดงไว้แล้วเพื่อประโยชน์แก่พระนิพพาน พระธรรมนั้นเมื่อข้าพเจ้ากล่าวอยู่ขอจงยังใจของท่านให้ชื่นบาน นมัตถุรัตนตยสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัยขอโอกาสพระเถรานุเถระและก็เพื่อนสาธมิกกล่าวธรรมวินัย เจริญพรญาติโยมสาธุชนทุกท่านนะ อาตมาในนามตัวแทนคณะสงฆ์วัดเขาสนามชัยก็ ขออนุโมทนากับเจ้าภาพที่ได้มาร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา โดยการอุปถัมภ์ด้วยปัจจัยสี่แก่ภิกษุสามเณร ที่ท่านกำลังทำหน้าที่ของท่านคือคันถธุระเพราะว่าธุระในพุทธศาสนาพุทธเจ้าตรัสว่ามีอยู่สองอย่าง คือคันถธุระแล้วก็วิปัสสนาธุระนะ คันถธุระก็คือการศึกษาเราเรียนพุทธพจน์ทรงจำแล้วก็กล่าวเทศบรรยายต่อไปเพื่อให้ญาติโยมทั้งหลายได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพระธรรมคำสั่งสอนให้มากยิ่งขึ้น วันนี้ก็เป็นวันที่สี่กันยายนนะพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องที่จะมากล่าวในวันนี้ก็ เป็นส่วนของ เรื่องการให้ทานอยู่เพราะว่า อย่างครั้งก่อนที่ได้กล่าวไว้ก็พูดถึงเกี่ยวกับการให้ทาน เนื่องจากปัจจุบันก็มี มีบางท่านก็ออกมากล่าวว่ามาชักชวนนะให้คน ไม่ต้องไปทำทานเพราะว่าทานนี้อานิสงส์มันน้อยให้ไป เจริญภาวนาเลยเพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าได้อานิสงส์มากกว่า ก็วันนี้ก็เลยจะเอา ธรรมะเกี่ยวกับการถวายทานมาให้เราท่านทั้งหลาย ได้ฟังกัน วันนี้ก็จะนำเอาเกี่ยวกับ บทสนทนา ระหว่างเทพบุตรองค์หนึ่งกับพระพุทธเจ้านะ เทวดาเขาก็มาสนทนาธรรม พระพุทธเจ้าบอกว่า การสนทนาธรรมตามกาลเวลาอันสมควรก็เป็นมงคลอันอย่างหนึ่งนะพุทธเจ้าตรัสไว้ในมงคลสูตรว่า กาเลนะธรรมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมัง เทวดานี้ก็เหมือนกันเทวดานี้มีเวลาเทวดาก็เข้ามาสนทนาธรรมกับพระผู้มีพระภาคเจ้า เทวดาที่มาสนทนาธรรมกับพระพุทธเจ้านี้มีชื่อว่าเสรีเทพบุตร เรื่องราวก็มีอยู่ว่าเสรีเทพบุตรได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ยืนอยู่ณที่สมควร จากนั้นก็ได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยคาถาว่า เทวดาและมนุษย์ทั้งสองพวกต่างก็พอใจข้าวด้วยกันทั้งนั้น ส่วนผู้ที่ไม่พอใจข้าวชื่อว่ายักษ์โดยแท้ เทวดาก็มากล่าวนะบอกว่า ทั้งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยต่างก็ พอใจข้าวด้วยกันทั้งนั้น เทวดาเขาก็จะมีข้าวของเขานะแต่ว่าของเขาก็จะเป็นทิพย์หรือว่ามีรสชาติหรือว่ามีกลิ่นหอมที่ ประณีตกว่า ของมนุษย์เราทั้งหลายนะเทวดาก็เลยมาพูดตรงนี้ให้พุทธเจ้าฟัง จากนั้นพุทธเจ้าก็ตรัสว่า ชนเหล่าใดมีใจเลื่อมใส ให้ข้าวน้ำนั้นด้วยศรัทธา ข้าวนั้นเอง ที่ ข้าวนั้นแหละย่อมค้ำชูชนเหล่านั้นทั้งในโลกนี้และโลกหน้า พุทธเจ้าก็บอกว่า บุคคลใดเนี่ย มีจิตใจเลื่อมใสแล้วก็ให้ข้าวน้ำนั้นด้วยศรัทธา ข้าวน้ำนั้นนั่นแหละย่อมค้ำชูหรือว่าย่อมเป็นที่พึ่งของชนเหล่านั้นทั้งในโลกนี้และโลกหน้า พระเจ้าก็ตรัสต่อไปว่าเพราะเหตุนั้นบุคคลพึงกำจัดความตระหนี่ครอบงำมลทินแล้วให้ทานเถิดนะพุทธเจ้าก็แนะนำให้ทานนะ เพราะบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้า ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหนติปานินางนะที่เราเคยได้ยินบ่อยๆนะบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายทั้งในโลกนี้และโลกหน้าแหละ จากนั้นเสรีเทพบุตรก็กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญน่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรื่องนี้ไว้ดียิ่งนักว่าชนเหล่าใดมีใจเลื่อมใส ให้ข้าวนั้นด้วยศรัทธาข้าวนั้นเองย่อมค้ำชูชนเหล่านั้นทั้งในโลกนี้และโลกหน้าก็คือทวนคำของพุทธเจ้าก็คือย้ำคาถาของพุทธเจ้า เพราะเหตุนั้นบุคคลพึงกำจัดความตระหนี่ครอบงำมลทินแล้วให้ทานเถิดเพราะบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้า เสรีเทพบุตรก็กล่าวคำที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ก่อนหน้านี้นะ จากนั้นเทพบุตรเขาก็เลยได้เล่าประวัติของตนให้พระพุทธเจ้าฟังนะอ้าว มาลองลองดูว่า ประวัติของเสรีเทพบุตรจะเป็นยังไงก็เลยเล่าให้ฟังนะเล่าให้พระพุทธเจ้าฟัง เสรีเทพบุตรกล่าวว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญเรื่องเคยมีมาแล้วข้าพระองค์ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดิน มีนามว่าเสรี เทวดาตนเนี้ยองค์เนี้ยแต่ก่อนเคยเป็นพระเจ้าแผ่นดินนะมีนามว่าเสรีเป็นทายกเป็นทานบดีทายกคือผู้ให้เนาะ เป็นทายกเป็นทานบดีเป็นผู้กล่าวชมคุณแห่งทาน ข้าพระองค์ได้ให้ทานแก่สมณพราหมณ์คนกำพร้าคนเดินทางไกลวานิพกและยาจกทั้งหลายที่ประตูทั้งสี่ด้าน เมืองของพระองค์ก็จะมีประตูใหญ่ๆอยู่สี่เมือง แต่ละประตูพระองค์ก็จะตั้งโรงทานไว้แต่ละประตู ทุกทิศเลย เพราะว่าพระองค์เป็นคนที่ ปรารถนาบุญเป็นทายกเป็นทานบดี เป็นผู้กล่าวชมคุณแห่งทานบอกรู้ว่าทานเนี่ยมีบุญมีผลมีอานิสงส์มากมายพระองค์ก็ชื่นชมในทานก็เลย ตั้งโรงทานไว้ทั้งสี่ประตูของเมือง ครั้นต่อมาพวกฝ่ายในเข้าไปหาข้าพระองค์แล้วได้กล่าวกันอย่างนี้ว่า พระองค์ทรงให้ทานแต่พวกหม่อมฉันไม่ได้ให้ทานเลย จะเป็นการดีหากพวกหม่อมฉันจะได้อาศัยใต้ฝ่าละอองธุลีประบาทให้ทานและทำบุญบ้าง หลังจากนั้นต่อมาพวกนางสนมอ่ะนางสนมเขาเห็นพระราชาทำบุญนะเขาก็เลยบอกว่าเออ อยากอยากจะได้สักประตูนึงอ่าอยากจะทำบุญด้วยอ่า พระราชาก็ ทำยังไงต่อล่ะพระราชาก็เลย กล่าวต่อไปว่า กล่าวกับพระพุทธเจ้านะข้าพระองค์ได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเราเองเป็นทายกเป็นทานบดีเป็นผู้กล่าวชมคุณแห่งทานเป็นคนที่แบบชอบให้ทานอยู่แล้วเมื่อมีคนมาพูดว่าพวกหม่อมฉันจะให้ทาน ผมจะว่าอะไรได้ใช่ไหม ก็พูดกับพระพุทธเจ้าไล่ให้พระพุทธเจ้าฟังบอกว่าพวกนางสนมน่ะเขาเห็นข้าพระองค์น่ะทำบุญทำทานน่ะเขาก็เลยอยากทำมั่งก็เลยแบบมาขอแบ่งสักประตูนึงหน่อยได้ไหม ในขณะที่พระองค์เป็นคนที่แบบชักชวนให้คนอื่นให้ทานอยู่แล้วแต่พอคนจะมาขอทำบุญทำทานด้วยถ้าจะปฏิเสธอ่ามันก็ไม่คือใช่ไหมมันก็ไม่เหมาะเป็นการย้อนแย้งนะ อ่า ข้าพระองค์จึงมอบประตูที่หนึ่งให้พวกฝ่ายในไปอ่าก็คือให้พวกสนมไปนะประตูหนึ่ง พวกฝ่ายในก็พากันให้ทานที่ประตูนั้นทานของพระองค์ก็ลดลงไปอ่าก็ลดลงไปหนึ่งประตูนะก็เหลือแค่สามประตูนะพระองค์ก็ถวายทานหรือว่า ให้ทานแก่ให้ทานกับคนทุกประเภทนะทั้งสมณพราหมณ์ยาจกวณิพกอะไรพวกเนี้ย เพราะว่าพระองค์อ่ะเป็นคนที่สรรเสริญทานไง รู้ว่าทานเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีอ่ะพระองค์ก็เลยอยากให้คนอื่นทำด้วยพอคนอื่นมาขอทำก็เลยไม่กล้าที่จะปฏิเสธอ่ะ เพราะว่าพระองค์บอกว่าพระองค์เนี่ยเป็นทายกเป็นผู้ให้แล้วก็เป็นทานบดีด้วย ทานบดีท่านบอกว่าเป็นเจ้าแห่งทาน เพราะว่าท่านบอกว่าคนที่ถวายทานเนี่ยจะมีอยู่สามระดับนะ ท่านก็เลยอธิบายไว้ในอรรถกถานะท่านบอกว่า ผู้ใดบริโภคของอร่อยด้วยตนเอง และให้ของไม่อร่อยแก่ผู้อื่น ตัวเองกินของอร่อยนะแต่ว่าพอที่จะให้คนอื่นให้ของไม่อร่อยนะ บุคคลเช่นนี้ชื่อว่าเป็นทาสแห่งไทยธรรมเป็นทาสธาตุ เป็นทานธาตุ เพราะว่าเขาเป็นทาสแห่งกิเลสตัณหาเขาไม่สามารถที่จะสละของดีๆของตนเองได้เขาก็เลย เก็บของดีๆไว้บริโภคเองส่วนของไม่ดีก็คือให้คนอื่นไปคือให้ทานไปบุคคลนี้เขาเรียกว่าทาสทาน ให้แบบเป็นทาสอ่ะคือเป็นทาสของตัณหา ก็ผู้ใดบริโภคของอร่อยด้วยตนเองนั่นแหละแล้วก็ให้ของอร่อยนั้นแก่ผู้อื่นตัวเองกินยังไงก็ให้คนอื่นอย่างนั้น อันนี้เขาเรียกว่าสหายทาน ส่วนผู้ใดดำรงชีวิตอยู่ด้วยของ ของตามมีตามได้แต่พยายามเอาของดีๆให้กับผู้คนอื่นบุคคลนั้นชื่อว่า เป็นเจ้าหรือว่าเป็นใหญ่หรือว่าเป็นนายให้ทาน เขาเรียกว่าทานบดีนะเสรีเทพบุตรนั้นท่านกล่าวว่าท่านเป็นทานบดีเพราะว่าท่านให้ของดีๆกับผู้อื่นจริงๆแล้วคนที่ กินของ คนที่แบบกินของประณีตอยู่แล้วแล้วก็ถวายของประณีตอันนี้ก็สามารถชื่อว่าเป็นทานบดีได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นของประณีตของเราแล้ว เราไม่สามารถหาอะไรที่มันประณีตกว่ากว่านี้อีกอีกได้แล้วอ่ะก็คือบุคคลเช่นนี้ก็ชื่อว่าเป็นทานบดีได้เช่นกันเหมือนกันกับพระราชาเนี่ยเวลาท่านบริโภคหรือว่าเสวยอะไรของอร่อยๆท่านก็เอาของอร่อยอะไรนั้นน่ะไปถวายสมณพราหมณ์หรือว่าผู้อื่นด้วยเช่นกันก็อยากให้คนอื่นได้ได้ได้กินของดีๆเหมือนที่พระองค์เหมือนที่พระองค์เสวยอ่ะท่านก็พระองค์ก็ชื่อว่าเป็นทานบดีเหมือนกัน เหมือนกันกับอุคะเศรษฐีน่ะอยู่ที่เมืองเวสาลีอ่ะ ท่านก็ ของที่เลิศอ่ะที่ท่านชอบอ่ะท่านก็เอาไปถวาย อันนี้ก็ชื่อว่าตัวเองทานอย่างไงก็ ให้อย่างนั้นอันนี้ก็ยังชื่อว่าเป็นทานบดีได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันเป็นของที่เลิศสำหรับสำหรับตัวเขาแล้วอ่ะใช่ใช่มันไม่สามารถที่จะหาไอ้ที่มันเลิศกว่านี้ได้อีกแล้วไง อันนี้ก็พระราชานะท่านก็เสวยของที่ดีๆของที่ประณีตท่านก็เอาของดีๆของที่ประณีตนั้นไปให้คนอื่นด้วยเช่นกันท่านก็เลยเรียกว่าเป็นทานบดีด้วยเช่นกัน นะตอนนี้หายไปหนึ่งประตูแล้วนะเหลือ เหลือสองเอ้ยเหลือสามประตูนะ อ่าจากนั้น เสรีเทพบุตรก็เล่าช่วงที่ตัวเองเป็นเทวดาเอยเป็นกษัตริย์ให้ฟังนะอ่า จากนั้นก็เล่าต่อไปอีกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญครั้นต่อมาพวกกษัตริย์พากันเข้าไปหาพระองค์ได้ตรัสอย่างนี้ว่า พระองค์ทรงให้ทานพวกฝ่ายในก็ให้ทานแต่ข้าพระองค์อ่ะไม่ได้ให้ทานเลย ขอพระองค์จงโปรดมอบประตูสักประตูหนึ่งให้กับข้าพระองค์ด้วยเถิดเพื่อที่ข้าพระองค์จะได้ ถวายทาน ใช่ไหมที่แรกพระองค์มีประตูเมืองทั้งสี่นะแล้วก็ตั้งโรงทานทั้งสี่อ่ะ ต่อมาพวกฝ่ายในหรือว่าสนมอ่ะก็มาขออ่าขอทำบุญด้วยหน่อยประตูหนึ่งอ่า จากนั้นก็ เชื้อพระวงศ์อ่ะเชื้อพระวงศ์เห็นอ่ะ กษัตริย์ทำมั่งอ่านางสนมก็ทำมั่งอ่ะตัวเองก็เลยอยากจะทำมั่งก็เลยไปขออ่า พระองค์ก็ตรัสเหมือนเดิมนะพระองค์ก็คิดเหมือนเดิมนะเล่ากับพระพุทธเจ้าเล่าให้พระพุทธเจ้าฟังข้าพระองค์ได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเราเองก็เป็นทายกเป็นทานบดีเป็นผู้กล่าวชื่นชมคุณแห่งทานเมื่อมีคนพูดว่าพวกหม่อมฉันจะให้ทานเราจะว่าอะไรได้ก็เหมือนเดิมนะพวกไอ้เชื้อพระวงศ์มาขอขอทำบุญก็เลย พูดอะไรไม่ออกเพราะว่าตัวเองก็ชักชวนคนอื่นทำบุญอยู่แล้วอพอคนอื่นจะมาทำบุญด้วยก็จะไปห้ามมันก็กระไรอยู่นะพระองค์ก็เลยมอบ ประตูอีกประตูหนึ่งให้ไปนะ อืม ข้าพระองค์จึงมอบประตูที่สองให้แก่พวกกษัตริย์ไปพวกกษัตริย์ก็พากันให้ทานที่ประตูนั้นทานของข้าพระองค์จึงลดไปอ่าหายไปสองประตูแล้วเหลือสองประตูนะทีเนี้ย อ่าจากนั้นก็ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญครั้นต่อมาพวกพลกายพวกพลกายหมายถึงพวกกลุ่มทหาร อ่าพวกข้าราชการฝ่ายทหารอ่า เขาเข้าไปหาพระ เข้าไปหาข้าพระองค์เนี่ยได้กล่าวอย่างนี้ว่าพระองค์ก็ให้ทานพวกฝ่ายในก็ให้ทานพวกกษัตริย์หรือว่าเชื้อพระวงศ์ก็ให้ทานพวกหม่อมฉันไม่ได้ให้ทานเลยอ่าอันนี้กษัตริย์นะเอเอกลุ่มกลุ่มทหารนะกลุ่มทหารเข้าไปหาแล้วก็ไปพูดนะบอกว่ากลุ่มทหารเขาก็อยากทำทานเหมือนกัน จะเป็นการชอบการดีหากพวกหม่อมฉันจะได้อาศัยใต้ฝ่าละอองธุลีประบาทให้ทานและทำบุญบ้าง อ่าอันนี้กลุ่มทหารนะ ก็ไปขอ พระองค์ก็พูดเหมือนเดิมนะอืม ข้าพระองค์ได้มีความคิดอย่างนี้ว่าเราเองก็เป็นทายกเป็นทานบดีเป็นผู้กล่าวชมคุณแห่งทานเมื่อมีคนพูดว่าพวกหม่อมฉันจะให้ทานเราจะว่าอะไรได้ข้าพระองค์จึงมอบประตูด้านที่สามให้กับพวกพลกายไปก็คือให้กับพวกเสนามาตย์พวกทหารไป พวกพลกายก็พากันทำทานให้ทานที่ประตูนั้นทานของข้าพระองค์ก็ลดลงไป อ่าเหลือแค่ประตูเดียว <laughs> ยังไม่พอนะเออมีคนมาขออีก ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญครั้นต่อมามีพวกพราหมณ์ข้าบดีอ่าอันนี้ก็คือพวก พวกพ่อค้าพวกพราหมณ์พวกคหบดีน่ะเขาก็อยากทำทานมากนะเขาก็เลยเข้ามาขอนะเขาก็บอกว่าพระองค์ก็ให้ทานพวกฝ่ายในหรือพวกสนมก็ให้ทานนะ พวก พลกายหรือว่าพวกทหารก็ให้ทานแต่พวกหม่อมฉันไม่ได้ให้ทานคือพวกนี้ก็เป็นกลุ่มพวกพ่อค้าพวกพราหมณ์พวกอะไรเนี่ย จะเป็นการชอบหาพวกหม่อมฉันได้อาศัยใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทให้ทานและทำบุญบ้างมาขอประตูประตูสุดท้ายนะ ข้าพระองค์ได้มีความคิดดังนี้ว่าพระเราเองก็เป็นทายกเป็นทานบดีเป็นผู้กล่าวชมคุณแห่งทานเมื่อมีผู้กล่าวว่าหม่อมฉันจะให้ทานเราจะว่าอะไรได้ ข้าพระองค์จึงมอบประตูด้านที่สี่ให้กับพวกพราหมณ์และก็พวกคหบดีไปพวกพราหมณ์คหบดีก็พากันทำทานที่ประตูนั้น ทานของข้าพระองค์ก็หมดไป อ่าไม่มีโอกาสได้ทำทานเลยได้ทีเนี้ยหายไปทั้งสี่ประตูเลย อ่าจากนั้นต่อมานะข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพวกราชบุรุษทั้งหลายต่างพากันเข้าไปหาข้าพระองค์ได้กล่าวอย่างนี้ว่าบัดนี้พระองค์ไม่ได้ให้ทานในที่ไหนๆหรืออ่าจากนั้นก็พวก ราชบุรุษก็เข้ามาก็มาถามว่าไม่ช่วงนี้ไม่ได้เห็นทำทานอะไรเลยไม่ได้ทำทานแล้วเหรอ เมื่อเขากล่าวอย่างนี้ข้าพระองค์ได้กล่าวกับบุรุษเหล่านั้นว่าท่านทั้งหลายถ้าอย่างนั้น ในชนบทภายนอกที่ใดมีรายได้เกิดขึ้นพวกท่านจงรวบรวมส่วนหนึ่งเข้าวัง อีกกึ่งหนึ่งพวกท่านจงให้ทานแก่สมณพราหมณ์คนกำพร้าคนเดินทางไกลวณิพกยาจกทั้งหลายในชนบทนั้นเถิด เพราะว่าพระองค์เนี่ยไม่มีประตูเมืองประตูวังที่จะทำทำทานแล้ว ก็โชคดีอย่างที่แบบมีการแบบเก็บสวยเก็บอะไรอยู่ที่แบบชนบทภายนอกอ่ะพระองค์ก็เลยอาศัยไอ้ตรงนี้แหละ บอกว่าเก็บเข้ามาส่งเข้ามาในวังน่ะแค่กึ่งหนึ่งนะอีกครึ่งหนึ่งน่ะให้เอาไปให้พวกคนยากจนพวกไอ้สมณพราหมณ์หรือคนเหล่าอื่นที่เขาตกทุกข์ได้ยากนะ พระองค์พยายามแสวงหาพยายามทำบุญนะ พระองค์แบบไม่เคยได้ประมาทนะเดี๋ยวท่านพระองค์จะพูดต่อไปตัว ข้าพระองค์ยังไม่ถึงที่สุดแห่งบุญที่ได้ทำไว้ตลอดกาลนานอย่างนี้ ที่สุดแห่งกุศลที่ได้ทำไว้ตลอดกาลนานอย่างนี้ว่าบุญเท่านี้พอแล้วไม่เคยคิดอย่างนี้เลย ผลของบุญเท่านี้พอแล้วอันนี้ก็ไม่เคยคิดเลย หรือบอกว่าบุญเท่านี้พอแล้วที่เราจะดำรงอยู่ในสวรรค์นะไม่เคยคิดเลยไม่เคยคิดเลยว่าบุญก็พอบุญแค่นี้ก็พอแล้ว บุญแค่นี้ก็ทำให้เราได้ขึ้นสวรรค์แล้วอันนี้พระองค์ไม่เคยคิดเลย ตั้งแต่ บริจาคทานตั้งแต่สี่ประตูใช่ไหมไล่มาสามประตูสองประตูหนึ่งประตูจนไม่มีประตูให้ไอ้ทำทานพระองค์ก็ยังขนขวายอยู่ขนขวายก็คือแบบหาวิธีการทำยังไงที่จะได้ทำบุญต่อ จากนั้นพระองค์ก็ตรัส ย้ำพระดำรัสของพระพุทธเจ้าตอนที่ คุยกันตั้งแต่ที่แรกอ่ะ บอกว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญน่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรื่องนี้ว่า ชนเหล่าใดมีจิตใจเลื่อมใส ให้ข้าวและน้ำนั้นด้วยศรัทธา ข้าวและน้ำนั้นเองย่อมค้ำชูชนเหล่านั้นในโลกนี้และโลกหน้า คล้ายๆว่า พอพระพุทธเจ้าตรัสประโยคนี้ขึ้นมาพระองค์ก็ระลึกถึงบุญของตัวเองที่เคยได้ทำน่ะ พระพุทธเจ้าบอกว่าข้าวและน้ำนั้นน่ะของผู้ใดที่ถวายด้วยศรัทธาข้าวและน้ำนั้นน่ะจะมาคอยค้ำชูผู้นั้นในโลกนี้และโลกหน้า คำว่าในโลกนี้หมายความว่าบุญน่ะบางอย่างน่ะมันสามารถส่งผลในโลกนี้ในชาตินี้ได้ด้วยนะถ้าเราเรียนอภิธรรมน่ะมันจะเกี่ยวกับไอ้ชวนะจิตใช่ไหมถ้าชวนะจิตดวงที่หนึ่งอ่ะมันจะส่งผลในชาตินี้พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าบุญ ข้าวและน้ำนั่นเองย่อมค้ำชูชนเหล่านั้นทั้งในโลกนี้และโลกหน้าเห็นไหมส่วนในชวนะจิตดวงที่สองถึงดวงที่เจ็ดก็จะเป็นชาติถัดๆไปนะ พระเจ้าก็เลยบอกว่าเพราะเหตุนั้นนั่นเองบุคคลพึงกำจัดความตระหนี่ครอบงำมลทินแล้วให้ทานเถิด เพราะบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายในโลกหน้าจริงๆก็ทั้งในโลกนี้แหละแล้วก็ในโลกหน้าด้วย ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะที่เราเคยทำบุญทำทานเอาไว้อะสิ่งเหล่านั้นน่ะจะเป็นสิ่งที่คอยค้ำชูพวกเราเองอะในชาติต่อๆไปในที่นี้พุทธเจ้ายกตัวอย่างข้าวขึ้นมาเพราะว่า ไอ้เทวดาน่ะเขาขึ้นประเด็นด้วยคำว่าข้าวใช่ไหมแต่จริงๆแล้วไม่ว่าเฉพาะเป็นข้าวเป็นวัตถุอื่นก็เหมือนกันนะเพราะว่าที่แรกอ่ะเทวดาบอกว่า มนุษย์และก็เทวดาทั้งหลายต่างชื่นชอบข้าวกันทั้งนั้นเห็นไหม ส่วนคนที่ไม่ชื่นชอบข้าวก็คือเป็นยักษ์โดยแท้คือเทวดาพูดออกมาเกี่ยวกับข้าวก่อนพระเจ้าก็เลยพูดว่า ตรัสว่า ชนเหล่าใดมีจิตใจเลื่อมใสแล้วให้ข้าวด้วยศรัทธาข้าวนั้นนั่นแหละจะค้ำชูเขาใน โลกนี้แล้วก็ในโลกหน้าพระเจ้าก็เลยตรัสถึงเกี่ยวกับข้าวจริงๆแล้วเราให้อะไรก็สิ่งนั้นแหละก็จะเกิดเป็นบุญเป็นกุศลก็จะมาคอยค้ำชูเราในชาตินี้แล้วก็ชาติหน้านะ เพราะเพราะว่า ทานอ่ะแม้แต่มันจะเป็นของเล็กน้อยอ่ะ พุทธเจ้าก็บอกว่าอย่าได้ประมาทนะ เพราะว่าเราอาจจะคิดว่าทานสิ่งเนี้ยมันเป็นของเล็กน้อยใช่ไหม อาจจะไปดูหมิ่นว่าโอ้มันคงไม่ได้ส่งผลอะไรมากหรอกอะไรเงี้ยแต่พุทธเจ้าบอกว่าถ้าเราจิตใจเลื่อมใสดีแล้วอ่ะ ทานชื่อว่าน้อยย่อมไม่มีนะพระพุทธเจ้าบอกว่านัตถิจิตเตปสันนัมหิอัปปกานามทักขินานะ เมื่อจิตเลื่อมใสแล้วทักษิณาทานชื่อว่าน้อยย่อมไม่มีนะมันอาศัยจิตใจของเราด้วยนะอย่างเมื่อกี้เนี่ยพุทธเจ้าก็บอกว่าชนเหล่าใดมีใจเลื่อมใสแล้วอันดับแรกเราต้องมีใจเลื่อมใสก่อนนะ มีใจจิตใจเลื่อมใสศรัทธาเห็นไหมเลื่อมใสในพระรัตนตรัยนะศรัทธาเชื่อกรรมและผลของกรรม เนี่ยก็จะทำให้ทานของเรานั้นมีบุญมีอานิสงส์เพิ่มมากขึ้น นะ ฉะนั้นก็เราทั้งหลายก็อย่าได้ประมาทในการทำความดีนะเพราะท่านบอกไว้ว่าตราบใดที่เรายังไม่ถึงฝั่งแห่งพระนิพพานนะอย่าได้ท้อแท้หรือว่า หรือว่าอย่าได้ประมาทในการทำความดีนะความดีแม้เพียงเล็กน้อยเราก็ควรที่จะสั่งสมเอาไว้นะเรามีโอกาสทำทานเราก็ถวายทานนะมีโอกาสรักษาศีลก็ให้รักษาศีลมีโอกาสเจริญภาวนาเจริญสติเจริญปัญญาเจริญจิตก็ขอให้ทำนะเพราะว่า บางอย่างเราก็ ค่อยสั่งสมตั้งแต่เล็กๆน้อยๆนี่แหละโบราณอาจารย์ท่านก็เลยกล่าวหรือว่าแต่งเป็นกลอนไว้ว่า อย่าดูหมิ่นบุญกรรมว่าทำน้อย จะไม่ต้อยตามต้องสนอมผล เหมือนตุ่มใหญ่เปิดหงายกลางสายชนย่อมเต็มล้นด้วยอุทกที่ตกมา คนฉลาดสั่งสมบ่มบุญบ่อยทีละน้อยทำไปไม่ไหลหลง ย่อมเต็มล้นด้วยบุญนั้นอย่างมั่นคงบุญย่อมส่งพบสถานวิมานทองนะวันนี้ก็เป็นธรรมะเล็กๆน้อยๆนะเกี่ยวกับการให้ทานใช่ไหม ก็ ทานก็เป็นพื้นฐานของคนเราที่จะทำให้เรานะมีจิตใจที่อ่อนโยนก่อน พอเรามีจิตใจอ่อนโยนแล้วปุ๊บเราก็สามารถที่จะรักษาศีลหรือว่าเจริญกุศลอะไรอย่างอื่นๆขึ้นไปนะวันนี้ก็ขออนุโมทนากับเจ้าภาพทุกท่านนะที่ได้มาร่วมกันทำนุบำรุงพุทธศาสนานะ ดังที่ได้ชี้แจงแสดงธรรมมาแล้วก็เห็นว่าสมควรแก่เวลาท้ายสุดแห่งการกล่าวสัมโมทนียกถานี้ก็ขออานุภาพของคุณพระศรีรัตนตรัยกล่าวคือคุณของพระพุทธคุณของพระธรรมคุณของพระสงฆ์จงมาปกปักรักษาคณะศรัทธาสาธุชนทุกท่านให้ปราศจากอุปัทวะอันตรายทั้งหลายประสบแต่จตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการก็คืออายุวรรณะสุขะพละ อันหนึ่งหากแม้นว่าปรารถนาสิ่งอื่นประการใดอันเป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรมนำตนให้พ้นทุกข์ประสบสันติสุขแล้วไซขอความปรารถนานั้นๆจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จด้วยกันทุกท่านเทอญ ต่อไปญาติโยมก็เตรียมอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนะที่ได้จากการถวายทานจากการฟังธรรมให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายให้แก่ญาติทั้งหลายเนาะกล่าวตามมาตามมานะอิทังเม ยาตินันเจวะ สัพพสัตตานันจะ โหตุ สัพเพปิเต อิมังปุญญาปติง ลัทธานะ สุขิตาโหนตุ ขอส่วนบุญนี้ จงสำเร็จ แก่ญาติทั้งหลาย ของข้าพเจ้า และจงสำเร็จ แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น เมื่อได้รับส่วนบุญนี้แล้ว จงเป็นผู้มีความสุข โดยทั่วกันเทอญ สาธุสาธุนะญาติโยมเตรียมรับพรนะขอโอกาสพระเถระในการเป็นต้นเสียงอีกครั้งนะครับ สัพพีติโยวิวัชชันตุความจันไรทั้งปวงจงบำราศไป สัพพะโรโควินาศตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตมภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืนอาภิวาทนาสีเลสานิจังวุธาปจาจิโน จตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่านราคันโตสัพพเทวตาขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่านสัพพพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวงสัพพธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวงสัพพสังฆานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวงสัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ สาธุสาธุนะอนุโมทนากับญาติโยมทุกท่าน